ของใครบ้าง
เอาเหมาเหมาเหมา
ไม่หมอ
แสงมณีเหมานะครับนี่แสงมณีเหมานะครับโอ้โหนะพงศิริเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่เลี้ยง เออเหลือเหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ใจเย็นใจเย็นอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อ่าพงศิริเลี้ยงนะครับรวยบาคาร่านะครับเอ้ยไม่ใช่
เลิกแล้วพี่เลิกแล้ว
เลิกแล้วนะ
ไม่เล่นแล้วไปสาบานมา
ต้องเลิกแล้วนะ
เอ้า
<laughs> เองต้องเลิกนะ ครับพงต้องเลิกนะเว้ย
เลิกแล้วพี่แล้วไม่เล่นอะไรทุกอย่างแล้ว
เอ่อช่วงท้าย ช่วงท้ายของเราแล้วนะพง
แล้วนี่ปีนี้ติดเขาอยู่ทำไมวะ
เออก็ชกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดเองอ่ะหนี้สินก็ค่อยๆหาให้เขาไปนะ นี่ไงแตงโมนี่เอาได้แล้วได้แล้ว ฮะ ไม่เนี่ยเอารอแป๊บนึงรอรอไม่ก่อนเอาบอกข้าโอ้ยเอาไม้ให้แน่นี่นักเลงนักเลงรออยู่นี่
มะพร้าวลูกลูก
มะพร้าวหมดแล้วเอานะเออเหมาแล้วนักมวยนักมวยเหมาแล้ว แสงมณีนี่ไงกินกับแสงมณีเนี่ย
รักแค่ไหนแบ่งคนละครึ่ง
น่ารักแค่ไหนทุกอย่างคนละครึ่งปะ
คนละครึ่ง
ทุกอย่างคนละครึ่งไหมเนี่ย
คนละครึ่งหมดไฟนี้โบนัสโบนัสอย่าลืมนะ
คนละครึ่งหมดเลยนะ
เดี๋ยวจะไปรอหน้าประตูเลยอ่ะ
รอหน้าประตูแล้วก้าวหน้า
บอลอย่าเพิ่งออกนะ
เออ อย่าลืมแบ่งก้าวหน้าด้วยโบนัสเนี่ยไปนะ เอาไม้หน่อยเอาไม้ไม่ต้องใช้แล้วไม้ ก็ที่หน้าค่ายพีเคนะครับก็
รวมกันนี่เหรอ
เออเดี๋ยวพี่จ่ายให้อะไร อันนี้พอยบอลมีอะไรมะม่วงอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม ของแสงมณีเหลือมะม่วงอีก เป็นเท่าไหร่ละ ห้าสิบ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นอันนี้นะ
ม่วงนี่ละ
เขาเรียกมักซิดา
<laughs> นี่ครับผลไม้ก็น่ากินนะครับ
อ้าว
แสงมณีเหลือมะม่วงด้วยของแสงมณี มะม่วงนี่บ่ อ๋อนี่ได้แล้ว แสงมณีก็บำรุงเยอะๆนะไฟนี้อัดฉีดสองร้อยจากเซียนแว่นโคราชนะครับ <laughs> ครับ
ผมไม่มีนี่ผมมีสี่ใบเอง กูไม่มีทอน
เอา ระวังไม้มันทิ่มเอาให้พ่อชิมดู ให้พ่อชิมก่อนเร็วๆเปิดถุงเปิดถุงเปิดถุงให้พ่อชิมหน่อย เอาแต่ อ่าแตงโมอีกชิ้นหนึ่ง นี่นะพ่อชิมหน่อยนะ ฮะ เออแตงโมกินเลย พอแล้ว ก็ขายดีนะ อืม อย่าคิดขาดทุนเด้อพ่อข้า <laughs> ฮะ หวานเจี๊ยบบอกก่อน หวานเจี๊ยบบอกก่อน <laughs> พูดก่อนหวานเจี๊ยบไปเร็ว <laughs> พูดไม่ได้นะครับ